สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วล้วนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะตามประวัติศาสตร์ชีวิตของคุณนะคะยาวนานแค่ไหนก็ตาม ในสิ่งที่คุณคิดว่าหรือจำได้ว่ามันเป็นความทุกข์ที่มันสั่งสอนคุณมาในอดีต แล้วคุณก็ได้รับบทเรียนแล้วคุณก็พัฒนาในปัจจุบันมาสู่เส้นทางที่อยู่ในสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงและพัฒนาจนท้ายที่สุดเนี่ยนะคะคุณจะนึกขอบคุณทุกๆเหตุการณ์ที่มาเป็นบทเรียนในทุกรูปแบบของคุณค่ะ ดังนั้นคุณนะคะจงให้โอกาสตัวคุณเองมีความรู้สึกที่ดีๆกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะสิ่งที่เกิดมาเนี่ยนะคะทั้งหมดล้วนเกิดเพื่อคุณค่ะ บางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องใช้เหตุการณ์สถานการณ์ คุณถึงจะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปถึงขีด